ไก่ผัดแต่ไม่มีตะไคร้
<coughs> มานะพี่น้องนะ รีวิวแล้วนะ เรียกที่กินเบิร์ดด้วย
คนพูดหลายยกสิ
อืม มาเริ่มที่เบอร์เกอร์กันก่อน อันนี้เป็นเบเกอรี่จาก ร้านอะไรวะร้านอะไรเนี่ย <coughs> Happy Holiday
ไม่ใช่
Happy Holiday นะครับ Happy New Year ไม่ได้คิดมัดไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อร้านแน่ๆเลย Korean Master Hand ชื่อร้านอย่างวะ
เอาเป็นว่าจำชื่อร้านไม่ได้แค่นั้นเลย
คิมต็อกกูอะไรสักอย่าง คิมต็อกกิว <laughs> อย่างวะ
จำชื่อร้านไม่ได้
เว เบเกอรี่อ๋อ ชื่อชื่อร้านคิมต็อก คิมต็อกกิวนี่ภาษา เกาหลีเบเกอรี่ ก็จะมีเบอร์เกอร์นะครับมี ไม่รู้ว่าเบอร์เกอร์เนื้อหรือเปล่า นี่ ส่วนตัวนี้ชอบกินเบอร์เกอร์ค่อนข้าง ค่อนข้างชอบกินเบอร์เกอร์นะครับ จะตะเวนชิม หลายๆร้านนี่อันนี้ น่าจะเป็นเนื้อ เนี่ยเนื้อ เนื้อสับแล้วก็มีชีส มีชีสมีเอ่อ อะไรเขียวๆ ใบยังบัวเขียว ส่วนอันนี้นี่อันนี้ไม่รู้เลยครับ เห็นหน้าตาน่าทานก็เลยเอามา นี่ทีเด็ดของเรา อันเบลเลอร์เลย น่ากินมาก ผมจะลองกินทีละคำสองคำนะครับไม่ไม่ ไม่คิดว่าจะกินหมด โอ้ย พอเลย ต่อมา อันนี้เป็นเอ่อเหมือนแป้งโรตีนะเหมือนแป้งเคบับ เพื่อนๆน่าจะเคยกินอยู่นะครับ เพราะว่า เค เอฟ ซี บ้านเราก็มีนะ อยู่ที่เขาจะใส่ไส้อะไรข้างใน นี่ เบิร์นชีสข้างบนนี่เกรียมๆน่ากินมาก อ่ะเดี๋ยวผมจะลองกินนี่ก่อนเลย ข้างในน่าจะเป็นแฮมนะครับ นี่นี่ เกรียมๆหอมหอม หอมมาก อืม หอมครับ หอมมากเลยนี่ ข้างในนี่จะมีเนื้อด้วย มี แตงกวาดอง อืม อันนี้อร่อย อ่า ต่อมาเป็นนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะ หยิกดูข้างใน อันนี้ อันนี้นุ่มมากเลยครับ นี่เพื่อนๆ มันเหมือนเป็นแป้งอะ ไม่ใช่ขนมปังหรือเปล่า
เพลงขนมปังแต่อันเดียวกันอยู่
ไม่ มันเหมือนเป็นแป้ง แป้งเหนียวๆอ่ะ อือหือ
เอา
อร่อยทุกอย่าง ข้างในเป็นชีสนะครับ ถ้าให้คะแนนอันนี้เต็มสิบนี่ ให้แปดได้เลย อันนี้ อันนี้ก็ ก็แปด แปดจุดห้าได้เลยครับ อันนี้อร่อยมาก นี่ หอมหอมมันมันอ่ะ หวานหวานอ่ะ นี่ ต่อมา นี่นี่นี่ จะดูข้างในก่อนว่าคืออะไร น่าจะเป็นเนื้อ อือหือ หอม อันนี้หอมเลย นี่ครับ เอามาลองดู อือหือ อร่อยจัง เนื้อ อันนี้ก็ อือหือ พูดไม่ออก อร่อยมาก ไม่รู้ข้างใน เอาอีกแล้ว อ้วนอีกแล้ว อันนี้ให้ได้เก้า อันนี้ให้เก้า อันนี้แปดจุดห้า อันนี้แปด ต่อมา นี่นี่ เป็นเบอร์เกอร์นะครับ แตงกวาดองมาอีกแล้ว อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ เนื้อหมู มามาลองดู อือหือ เขาทำรสชาติดีมากเลยเป็นแบบนี้ ของก็สดแหละเนี่ย ผักกรอบมาก ก็บอกเลยรสชาติเบอร์เกอร์นะครับ แต่ แต่เบอร์เกอร์นี่แป้งเหมือนจะทอดนะครับเนี่ย ขนมปัง มันจะชุบ ชุบเกล็ดขนมปังแล้วก็ทอดเนี่ย จะให้ texture กรอบๆนิดนึง นะครับ อันสุดท้าย พี่บิ๊กเบิ้มของเรา อันนี้ top ด้วยน่าจะเป็น อะไรวะเนี่ย น้ำตาล ดูกินได้แบบบ้านนอกมากเลย ดูดิ อื้อหืออันนี้หวานกำลังดี หอมเนยมากเลยอันนี้ อันนี้ให้แปด เบอร์เกอร์ให้แปด อันนี้ให้เก้าเท่ากับอันนี้เลย อร่อยมากเลย เก็บไว้กินดีกว่า โอเคเพื่อน ประมาณนี้ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ